นะคะสำหรับคนพุธกลางวัน โอเค นะคะ มีเกณฑ์ได้งานเพิ่มด้วยนะเนี่ย เงินยังหมุนไปได้ นะคะสำหรับคนวันพุธกลางวันนะคะเครื่องงานคนทำงานประจำนะคะช่วงนี้ก็งานหนักงานเยอะนะคะหรือถ้าคุณต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นต้องติดต่อต้องประสานงานหรืออะไรต่างๆนะคะนะดังนั้น การติดต่อการประสานงานของพุธกลางวันนะคะใช้เครื่องมือนะในการดีลงานนะคะอย่าพูดปากเปล่านะถ้าพูดปากเปล่าเสร็จปุ๊บนะคนที่เราพูดด้วยเขาอาจจะลืมเราก็อาจจะลืมเหมือนกันดังนั้นต้องใช้ไลน์ต้องใช้เอกสารนะคะ นะในการควบคุมนะคะในการควบคุมเรื่องคำพูดคำจาหรือข้อตกลงอะไรต่างๆนะคะ นะคะ ระวังจะมีปัญหากันกับเพื่อนร่วมงานนะคนพุธกลางวันนะ บางที อย่างที่อาจารย์บอกนะคะเวลาเรามีข้อตกลงอะไรนะคะขอให้มีหลักฐานนะคะถ้าไม่มีหลักฐานนะเดี๋ยว จะมาทะเลาะกันทีหลังนะคะแล้วฉันว่าอย่างนี้เธอว่าอย่างนั้นอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะสำหรับคนค้าขายมีคู่แข่งนะเห็นไพ่แบบนี้มานะคะดังนั้นเรื่องการบริการเรื่องสินค้าอะไรต่างๆนะคะในช่วงนี้ต้องมีการแข่งขันนะถ้าหากคุณทำอะไรแบบเดิมๆไม่มีการจัดโปรหรือไม่มีอะไรที่มันแตกต่างจากเขาเนี่ยนะคะบางทีลูกค้าคุณจะลดลงไปเรื่อยๆนะคะจะน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะโอเค ในเรื่องของ คนว่างงาน อย่างที่อาจารย์บอกนะในช่วง4วันนี้นะคะก็มีเกณฑ์ที่เขาจะเรียกไปสัมภาษณ์เรียกไปตกลงว่าให้คุณไปทำงานวันไหนอะไรยังไงนะคะ การเงิน นะการเงินช่วงนี้คนวันพุธกลางวันท่านใดถ้าจะกู้เงินนะกู้เงินหรือทำ อะไรนะในเรื่องของ เจรจาเรื่องเงินหรือว่า ทำสัญญาหรืออะไรต่างๆนะคะเรื่องเอกสารเตรียมพร้อมหรือถ้ายื่นไปแล้วนะคะเขาอาจจะ ให้คุณเตรียมเอกสารเพิ่มเติมนะคะอาจจะขอ statement เพิ่มขอ statement ย้อนหลังไปหรือถ้ากู้เงินก้อนใหญ่ก็อาจจะขอของผู้กู้ร่วมหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ คนท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของตัวเลขในเรื่องของเอกสารนะ ขอให้มีความรอบคอบหน่อยนะคะบางทีเซ็นเขียนอะไรตกๆหล่นๆนี่ต้องระวังหน่อยนะคะ ในด้านของความรักบ้างความรักในช่วงนี้คนมีคู่ช่วงนี้ก็เข้าอกเข้าใจกันดีนะถ้าดูจากไพ่แล้วเนี่ยนะคะคนรักของคุณช่วงนี้ขยันนะ คุณได้คนรักที่ดีนะขยันหาเงินขยันทำงานนะคะ นะคะยังหมุนเงินได้นะคะเป็นคนเก่งในเรื่องของการทำมาหากินนะถือว่าโชคดีนะคะ หรือช่วงนี้คนรักของคุณนะคะอาจจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะกลับบ้านมา 2-3 วันแล้วก็ต้องออกไปทำงานอะไรประมาณนั้นนะคะ คนโสดเหรอคนโสดในเรื่องของความรักก็ยังโอเคอยู่นะถ้ามีคนคุยนะยังคุยกันได้ดีนะหรืออาจจะพบรักในที่ทำงานหรือเจอคนถูกใจนะคะบางทีเราไปติดต่องานหรือเข้ามาติดต่อเราอะไรประมาณนั้นนะคะคุยไปคุยมาติดต่อไปติดต่อมานะคะรู้สึกคุยกันแล้ว นะมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะ โอเคต่อไปค่ะในด้านของสุขภาพนะสุขภาพของคนพุธกลางวันนะคะระวังในเรื่องของการอาการปวดท้องท้องอืดอาหารไม่ย่อย นะคะนะ บางทีก็ มีอาการปวดท้องอย่างที่อาจารย์บอกก็คือเป็นอาการปวดท้องหรือบางท่านที่เคยมีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะถ่ายหนักถ่ายเบาริดสีดวงอะไรต่างๆนะคะก็ดูแลตัวเองหน่อยนะจ๊ะถ้าเคยเป็นแล้วเนี่ยมันอาจจะกลับมาเป็นอีกนะคะและดวงแบบนี้มีดวงผ่าตัดด้วยนะคะผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่ในช่วงนี้นะคะ ในด้านของ สุขภาพและเรื่องของการเสริมดวงการเสริมดวงคนพุธกลางวันอาจารย์แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะคะซื้อน้ำดื่มนะร่วมถวายน้ำดื่มให้กับพระสงฆ์ก็ได้หรือร่วมบุญเกี่ยวกับน้ำดื่มให้กับทหารก็ได้หรือให้กับสถานที่ที่เขาต้องการนะคะก็มีหลายๆที่นะคะคุณ search เข้าไปใน Google ได้เลยนะคะร่วมถวายน้ำดื่มนะคะร่วมซื้อน้ำดื่มอะไรประมาณนั้นนะคะ หรือไม่เช่นนั้นก็ท่านใดที่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาอยู่นะไม่ว่าจะเป็นหิ้งพระหิ้งเทพอะไรต่างๆนะที่เราบูชาอยู่นะก็เปลี่ยนน้ำให้ท่านนะคะถ้าเปลี่ยนได้ทุกวันดีนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะหรือไม่เช่นนั้นก็เปลี่ยนในวันพระก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะในด้านของสีเสริมดวงให้ใช้สีฟ้านะสีฟ้ากับสีเขียวนะสีฟ้ากับสีเขียวเป็นสีเสริมดวงของพุธกลางวันในช่วง4วันนี้วันดีของคุณนะจะมีอยู่วันที่7วันที่8ดีมากเลยเรื่องเงินเงินทองทอง7กับ8นะคะ ต่อไปค่ะในเรื่องของสื่อนะสื่อของคุณมาจากเลขที่บ้าน หรือบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ถ้ามีนะ2 2 4วันนี้นะคะเลขท้ายนะจำนวนเงินที่ชำระ2ตัวท้าย3ตัวท้ายนะจ๊ะ เป็นสื่อสำหรับเลขหน้าไพ่ของคนพุธกลางวัน17628นะคะ17628เป็นเลขหน้าไพ่เลขมงคลคนพุธกลางวันช่วงวันที่7ถึง10สิงหาโชคดีค่ะ พุธ กลางคืนต่อไป โอเค